พี่เอ็กซ์ต้องทำตามนี้นะเพราะว่าพี่เตรียมไว้ตามนี้
ได้ได้ครับได้ได้ได้โอเค
น้องต้องเรามี คิว คิว อาร์ เฉพาะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการ Seed Channel นะครับกลับมาพบกันทุกวันอังคารนะครับวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้นะครับทางรายการนะครับเราเอาใจนะครับต้องบอกว่าเราให้ความสำคัญกับผู้ป่วยโรคข้อเข่านะครับกับงานวิจัยนะครับที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นงานวิจัยที่ออกมาแล้วนะครับเกี่ยวกับประเด็นวันนี้ที่เราจะพูดกันนะครับเรื่องชูหัตถการพอกเข่านะครับบรรเทาอาการปวดสู่สิทธิประโยชน์สปสชครับทางรายการวันนี้เราได้รับเกียรติจากนะครับเรือตรีหญิงธนิดาขุนบุญจันทร์นะครับท่านรองผู้อำนวยการกองคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์พื้นบ้านนะครับกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ธนิดาครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่อง ชูหัตถการพอกเข่าบรรเทาอาการปวดนะครับเราอยากจะรู้ว่าทำไมถึงเลือกโครงการนี้ออกมาแล้วไปเป็นผู้ป่วยโรคข้อเข่าตรงนี้ครับ
ค่ะจาก ที่เราทำงานมานะคะเราก็จะพบว่าการปวดเข่าเนี่ยมันเป็นอาการที่มันเป็นมากที่สุดในประเทศไทยนะคะแล้วก็ตอนนี้เป็นสังคมของผู้สูงอายุทำให้มีปัญหาเรื่องของการปวดข้อปวดเข่าเราก็เลยมาศึกษาถึงเรื่องของประสิทธิผลแล้วก็ความปลอดภัยของหัตถการพอกเข่าในกลุ่มผู้ป่วย
อืม
โรคลมจับโปงแห้งเข่านะคะ
อืมเขาเรียกลมจับโปงแห้งเหรอครับตามภาษาแพทย์แผนไทยตรงนี้
ใช่ค่ะโรคลมจับโปงแห้งเข่าด้วยนะคะเพราะว่าเป็นโรคที่ภาษาทางแพทย์แผนปัจจุบันเรียกว่าโรคข้อเข่าเสื่อมค่ะท่านพิธีกรค่ะ
อืม อ๋อครับก็จะมีอาการ ปวดเข่า
ใช
อะไรอย่างเงี้ยนะครับปกติผมก็ปวดเหมือนกันนะครับ
่ ค่ะ
วันนี้ไม่รู้จะเป็นโรคจับโปงแห้งเข่าหรือเปล่า เดี๋ยวต้องให้อาจารย์ธนิดาดูให้อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ ก็เราก็รู้แล้วว่าโครงการนี้เราขึ้นมาเพื่อที่ว่าผู้ป่วยข้อเข่าเป็นที่มีอาการตรงนี้ขึ้นมา และทราบมาว่าจากการดำเนินการตรงนี้เราได้ทำการวิจัยนะครับทำการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องโครงการนี้ด้วย
ค่ะใช่
อยากจะทราบนิดนึงครับ ที่ทำงานวิจัยนี้อาจารย์คัดเลือกยังไงหรือว่ามีการดำเนินการอย่างไรนะครับ กับงานวิจัยตรงนี้ครับ
ค่ะก่อนอื่นเราต้องบอกว่าคำว่าโรคลมจับโปงแห้งเข่าเนี่ยทางภาษาทางการแพทย์แผนปัจจุบันก็คือโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะหรือว่า
อืม
osteoarthritis หรือว่าโอ
ครับ
เอ นี นะคะท่านพิธีกรทีนี้ในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยโรคลมจับโปงเนี่ยจะมีอยู่สองชนิดเนาะมีจับโปงแห้งกับจับโปงน้ำ
อืม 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 เขาแยกกันยังไงครับอาจารย์ระหว่างจับโปงแห้งกับจับโปงน้ำตรงนี้
ถ้าจับโปงน้ำเนี่ยมันจะมีอาการปวดบวมแดงถ้าเป็นภาษาแผนปัจจุบันก็เรียกว่า
อ๋อ
acute
อ๋อครับ
ค่ะแต่ถ้าเป็นจับโปงน้ำเนี่ยก็คือเป็นมานานจับโปงน้ำเนี่ยคือบวมปวดบวมแดงร้อนใช่ไหมคะก็เรียกว่า
ครับ
acute แต่ว่าจับโปงแห้งเนี่ยก็คือเป็นมานานเป็นแล้วหายเป็นแล้วหายเป็นแล้วทานยาแล้วหายมันก็จะกลายเป็นน้ำเนี่ยมันก็จะแห้งไปแต่คนไข้เนี่ยก็จะกลายเป็นจับโปงแห้งไปเลยนะคะ
อืม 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 อ๋อ อ๋อแต่สาเหตุก็อาจจะมาจากจับโปงน้ำก่อน
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็กินยาอาจจะรักษาอะไรอย่างนี้มา แล้วก็อยู่ไปไปมาๆอย่างนี้ก็แล้วก็แห้งตามปกติ
ใช่ค่ะ มันใช่มันก็แห้งก็ก็จะกลายเป็นจับโปงแห้งเนาะพอเป็นจับโปงแห้งคนไข้ก็จะมีอาการปวด
อ๋อครับ อืม
มีอาการข้อฝืดแล้วก็
อืม
เดินเดินลำบาก
อืม
ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นอาการของเขา
ที่เราเห็นจากอาการของคนที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าปกติ ข้อโก่งหรือว่าอะไรที่อาจจะต้องเปลี่ยนข้อเข่าประมาณนั้นไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะถ้าเป็นนานๆแล้วเราไม่รักษานะคะมันก็จะมีอยู่สองส่วนที่เราเคยเห็นก็คือจะมีข้อเข่าแบบโก่งกับมีข้อเข่าแบบแบบงอเข้าข้างในอย่างนี้นะคะ
อืม ครับ
ตรงนั้นก็คือเป็นอาการที่มันรุนแรงมากแล้วรุนแรงมากแล้วค่ะ
อืม ครับ
ทีนี้ทางการแพทย์แผนไทยของเราเนี่ยเรามีการรักษาดูแลผู้ป่วยที่เป็น
อืม
จับโปงแห้งแบบนี้นะคะ
ครับ
โดยการใช้การพอกเข่าซึ่งการพอกเข่าเนี่ยเราจะมียาตำรับ
อืม อืม ครับ
ซึ่งยาตำรับเนี่ยเป็นยาตำรับของดั้งเดิมของแพทย์แผนไทยโดยอาจารย์อภิชาติเนี่ยซึ่งเป็นที่ปรึกษาของกรมมานานแล้วนะคะก็ได้แนะนำสูตรแล้วก็แนะนำวิธีการนวดรักษาจับโปงแห้งเข่า
ครับผม ครับ
มาให้กับทางกรมนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมาทำการศึกษาตรงนี้
อืม คือที่อาจารย์ถ่ายทอดมาตรงนี้ก็คือว่าเป็นตำรับ ต้องบอกตำรับยาพอกเข่าตรงนี้เลย
เป็น ใช่ค่ะเป็นตำรับยาพอกเข่าแล้วดังที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
อ่ะนะครับเนี่ยที่ผมโชว์ให้ดูนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็น ค่ะ
อันนี้เป็นเขาบอกแผ่นยาพอกดูดพิษ
ใช
ไอ้คำว่าดูดพิษนี่อาจจะเป็นแบบว่าดูดพิษจากอาการปวดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับตรงนี้
่ อ่าใช่ค่ะใช่
ที่เราทำเป็นผลิตภัณฑ์ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะคุยกันต่อนะครับ ว่าผลิตภัณฑ์นี้มีที่มาที่ไปอย่างไรตรงนี้นะครับเอาละครับพออาจารย์เอาตำรับที่อาจารย์อภิชาติถ่ายทอดมานะครับ
ค่ะ ที่ไปยังไงค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งท่านเป็นที่ปรึกษา
ค่ะ
โครงการด้านการนวดของของกรมการแพทย์แผนไทยตรงนี้
ของกรม ค่ะ
และเอามาแล้วยังไงต่อครับ ขั้นตอนกระบวนการต่อไป
ค่ะเราเรามาศึกษาแต่ว่าเราไม่ได้ศึกษาตัวยาพอกโดยเฉพาะนะคะ
อืม ครับ
เราจะศึกษาถึงเรื่องหัตถการเพราะว่า
อืม
ทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยเรามีหัตถการนวด
อืม
หัตถการ พ่อหัตถการนวดหัตถการประคบอบประคบไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
แต่หัตถการพอกเนี่ยทางกรมการแพทย์แผนไทยเนี่ยเราก็ยังไม่เคยยังไม่เคยนำมานำมาพัฒนาหรือมาศึกษาเราก็เลยมาศึกษาเรื่องนี้ว่าหัตถการพอกทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยมันมีผลดีกับผู้ป่วยที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมตรงนี้นะคะ
เออ อืม อ๋อ
ทีนี้วิธีการรักษาด้วย การพอกเข่าเนี่ยไอยาพอกเข่าเนี่ยก็ต้องเป็นยาสูตรเฉพาะของจับโปงแห้งนะคะเพราะว่ายายาพอกตัวนี้เป็นยาที่มีฤทธิ์ร้อนฤทธิ์ร้อนนะคะต้องจำไว้เป็นฤทธิ์ร้อน
อืม อืม ฤทธิ์ร้อนทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นฤทธิ์ร้อนทั้งหมดแต่ถ้าเป็นคนที่เป็นจับโปงน้ำเนี่ยมันจะเป็นแอคคิวเราไม่สามารถจะใช้ตัวนี้ได้นะคะ
อืม อ่า อ๋อ ครับ
ท่านพิธีกรต้องต้องต้องจำไว้นิดนึง
สมมุติผมหกล้มมาและมีอาการช้ำและมีอาการบวมร้อนอะไรอย่างนี้ เราไม่สามารถจะใช้ตำรับนี้ได้ถูกไหม
ถูกค่ะถูกถูกค่ะแล้วก็วิธีการศึกษาที่เราศึกษานะคะเราศึกษาในกลุ่มตัวอย่างถึงสามร้อยคนเลยนะคะอาจารย์เพราะว่า
ครับอืม ครับ โอ้โห อาจารย์ไปคัดจากไหนมาเนี่ยครับ สามร้อยคนเนี่ย
ค่ะเราเราเราคัดมาจาก ผู้ป่วยที่มีอาการข้อเข่าเสื่อมที่ให้น้องแพทย์แผนไทยในพื้นที่วิจัยของเราเก้าจังหวัดเป็นคนเป็นคนเก็บรวบรวมข้อมูลซึ่งมันเป็นการศึกษาเชิงการทดลองหรือว่าเรียกว่า
อืม ครับผม อืม
อาร์ ซี ที นะคะ
ครับ
แล้วก็งานวิจัยเนี้ยเราได้ผ่านเอ่อ อี ซี มาแล้วตั้งแต่
อืมวิจัยในในคนครับ
ในคนของของกรมเนี่ยนะคะ
อืม
มาแล้วเรียบร้อยแล้วก็เอ่อเราก็จะแบ่งกลุ่มอาสาสมัครเป็นสองกลุ่มนะคะกลุ่มหนึ่งก็คือเรียกว่ากลุ่มทดลองอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเรียกว่ากลุ่มควบคุมนะคะ
อืม ครับผม
โดยกลุ่มทดลองเนี่ยเราจะให้การรักษา โดยการนวด
อืม
ซึ่งการนวดเนี่ยก็ต้องเป็นการนวดสำหรับจับโปงแห้งโดยเฉพาะนะคะ
อ่า เขามีขั้นตอนการนวดอยู่ใช่ไหมครับ คุณหมอแผนไทยจะรู้ใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่ค่ะ จะจะทราบค่ะก็คือจะเป็นนวดพื้นฐานขานะคะแล้วก็จะมีนวดกดจุดสัญญาณซึ่งเป็นจุดสำคัญของแพทย์แผนไทยเขาเลยตรงนี้ค่ะ
อ๋อ ครับ อ๋ อ ครับอืม
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มทดลองเนี่ยนะคะก็คือจะ เป็นกลุ่มที่เรา ใช้วิธีการนวดแล้วก็พอกเข่า
อืม อ่าครับ
อ่าค่ะพอกเข่าซึ่งยาพอกเข่าเนี่ยเราก็จะมี สมุนไพรถึงยี่สิบสองตัวเลยนะคะยี่สิบสองตัว
เออ โอ้โหเราจะพูดกันไม่หมดแน่นอนวันนี้ <laughs> นะครับ อันนี้เราก็ยกตัวอย่างว่าเป็นสมุนไพรนะครับ ว่าส่วนใหญ่ที่เป็นสมุนไพรร้อนที่อาจารย์บอก
ค่ะ
ยกตัวอย่างให้ฟังนิดนึงครับ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ อาจารย์ที่เราใช้ใช้อยู่ตรงนี้
ค่ะ สมุนไพรที่เราใช้นะคะมันจะมีทั้งหมดยี่สิบสองตัวเนี่ยนะคะมันจะแบ่งเป็นสี่ สี่กลุ่มก็คือกลุ่มหนึ่งก็มีสรรพคุณแก้ปวดแก้อักเสบแก้บวมอย่างเช่นดองดึง
ครับ อ่า ครับ
ปัวพับพลึงแล้วก็ไพลค่ะ
ครับ
มีขิงมีผักเสี้ยนผีมีว่านน้ำแล้วก็ว่านร่อนทองซึ่งสมุนไพรทั้งหมดเนี่ยเป็นฤทธิ์ร้อนแล้วก็แก้อักเสบกันทั้งหมดเลยนะคะ
อืม อืม ครับ
ส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ช่วยทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีอย่างเช่นพริกไทย
อืมอ่า
อย่างเช่นผิวมะกรูดอย่างนี้นะคะ
ครับผม
อีกสองกลุ่มก็คือกลุ่มที่เป็นรักษาแก้อักเสบอย่างเช่นเจตำบุญเพลิงแดงข่าแล้วก็ว่านนางคำนะคะ
เออ อ่า ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือขับของเสียออกทางผิวหนัง
อืม
เช่นใบมะขามและใบส้มปล่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ก็จะเป็นสี่กลุ่มส่วนสรรพคุณหลักๆของตัวยาตัวนี้ก็คือตัวไพลนะคะตัวไพล
อืม บางชนิดเราก็รู้จักกันดีนะครับ
ค่ะ
บางชนิดเราก็อาจจะไม่เคยได้ยิน ท่านผู้ชมอาจจะไม่เคยได้ยินแต่ทั้งหลายทั้งปวงอันนี้เราก็ผลิตออกมาเป็น
อ๋อ
เป็น ถือว่าเป็นนวัตกรรมยาพอกเข่าที่อยู่ในตรงนี้แล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวสักครู่นึงเราจะสาธิตให้ดูนะครับว่าการพอกพอกยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับเอาละครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และ และจากการทดลองตรงนี้มานะครับ อาจารย์
ค่ะ
ผลออกมา ต้องถามว่าผลออกมาเป็นอย่างไรบ้าง
ผล ผลออกมาเนี่ยเป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะอาจารย์เพราะว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าเนี่ยพอเราได้พอกเข่าไปเนี่ย
ครับผม อืม
อาการจะดีขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นกลุ่มทดลองของเราก็จะได้รับทั้งการนวดแล้วก็การพอกเนี่ย
อืม ครับ อืม
จะดีขึ้นแล้วก็มีค่าคะแนน ของอาการปวด
เออ
อาการฝืดเนี่ยลดลงอย่างมาก
ครับ
แล้วก็มีความสามารถในการใช้งานเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่ากลุ่มที่เป็นกลุ่มควบคุมของเราเพราะกลุ่มควบคุมเนี่ยเราให้เฉพาะแค่นวดอย่างเดียวแต่พอเราเพิ่มหัตถการนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยอาการมันจะดีขึ้นแล้วก็ยิ่งรักษาไปจนครบห้าครั้งเนี่ย
อืม อ๋อ เออ ครับ
จะดีขึ้นมากกว่าเอ่อมากกว่า อันอื่นเลยก็คือว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆสามารถที่จะ
ครับ อืม
ไปใช้ชีวิตประจำวันของตัวเองได้ดีขึ้น
ครับ
เดินได้สะดวกมากขึ้นค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับของงานวิจัยอันนี้ที่ออกมา
ใช่ค่ะ
เอาละครับ เดี๋ยวเราจะถัดไปทางนู้นครับอาจารย์ เราอยากจะชมการสาธิตว่าการสาธิตที่ว่าการพอกเข่าตรงนี้ครับ เราดำเนินการอย่างไรบ้าง เรามีไง ก็เดี๋ยวผมจะเอาแผ่นพับอันนี้นะครับ แผ่นยาพอกดูดพิษตรงนี้มา ก็คือข้างในเนี้ยก็จะเป็นตัวนี้เลยที่อาจารย์กำลังจะพอกอยู่ อันนี้ใช่ไหมครับที่อาจารย์บอกว่ามีตำรับยา
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดที่ ยี่สิบสอง ชนิด
ยี่สิบสองชนิดอะอยู่ในนี้
อยู่ในนี้ผมถามนิดนึงว่าเราไม่เห็นเป็นสมุนไพรไม่เห็นเป็นอะไรอย่างนี้ ขั้นตอนกระบวนการที่เขาทำเขาทำยังไงบ้างครับ
ขั้นตอนนะคะเขาจะใช้สมุนไพรทั้งยี่สิบสองตัวเนี่ยค่ะมาหมักกับน้ำยา
อืม
ของเขาอีกทีหนึ่ง
ครับผม
วิธีการหมักเนี่ยจะหมักเป็นเวลานานถึงสามเดือนเลยนะคะสามเดือนกว่าจะใช้ได้ก็มีคุณสมบัติดีมากเลยค่ะ
โอ้โห ครับ คือ สรรพคุณยาทั้งหมดอยู่ในนี้แล้ว
อยู่ในนี้ค่ะ
และผมทราบมาว่าอาจารย์ที่พอกว่าจะดองสามเดือนแล้วออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นี้
ค่ะ
อาจารย์ใช้โรงงานผลิตที่ได้มาตรฐานเลยมั่นใจได้ว่าปลอดภัยและว่าไม่มีสิ่งอะไรแปลกปลอมตรงนี้เลยเราผลิตที่ไหนครับตรงนี้
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ผลิตที่ของเราที่ผลิตที่กองยาไทยเลยนะคะ
กองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรใช่ไหมครับ
ไทยใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็ออกมาเป็นแพ็กเกจตรงนี้เลย
เป็นแพ็กเกจตรงนี้เลยค่ะ
และเราก็ใช้ในสถานพยาบาลแล้วตรงนี้ที่ไหนบ้างครับที่ที่พอรักษาอาการตรงนี้ได้บ้าง
ตอนตอนนี้เราเราใช้ที่เอ่อโรงพยาบาลการแพทย์ผสมผสาน
การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกใช่ไหมครับอันนี้
ของเรา ใช่ใช่ค่ะ
ที่อยู่ทั้งทั้งแปดที่ที่ทั่วประเทศเลยตรงนี้เลยก็ใครที่มีการนี้เราก็ใช้นี้ได้นะครับอันนี้ของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันนะครับเผื่อท่านผู้ชมสนใจจะมารักษาและที่สำคัญนะครับถ้าได้ผลิตภัณฑ์ตรงนี้กลับไปท่านจะใช้ยังไงฉีกออกมาแล้วจะเป็นรูปแบบนี้ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวอาจารย์ธนิดานะครับจะดำเนินการให้ดูก็เอาแผ่นแปะไปแปะเลยที่เข่า
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช้ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมครับเข่าแล้วสมมุติผมเป็นคนไข้ผมมานวดที่โรงพยาบาล
ใช่ ค่ะ
นะครับแล้วผมเอาไปแปะที่บ้านอย่างนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
ครับ
โดยที่สามารถที่เราจะแปะเองได้ที่บ้านแต่ว่าทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยน้องหมอไทยเนี่ยเขาก็จะเป็นคนบอกนะคะว่าจะทำวันละกี่ครั้งจะทำยังไงนะคะ
ครับ ครับ อ๋อ เอ อ
จะเป็นคนอธิบายอีกทีหนึ่งแต่นี่จะสาธิตให้ดูนะคะว่า
อ่าเอาเลยครับ เชิญเลยครับ
วิธีการที่แพทย์แผนไทยก็รักษานะคะ หลังจากที่เรานวดขาเข่าแล้วก็กดจุดสัญญาณเสร็จแล้วนะคะ
อืม
เราก็จะใช้ยาพอกเข่าตรงนี้แหละค่ะ พอกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ
อืม
นาที ซึ่งยาพอกเข่าเนี่ยจะซึมเข้าไปใต้ผิวหนังนะคะ แล้วก็จะไปออกฤทธิ์
อืม
ในระบบเส้นเลือดนะคะทำให้เกิดประสิทธิภาพในการรักษาแก้อาการปวด
ครับ อืม
อาการข้อฝืดและอาการอักเสบนะคะ
อ่าครับอาจารย์อันนี้ถือพอเราแปะไปเสร็จนะครับแปะแผ่นยาแล้วเราก็จะมีเขาจะมีแบบว่าเป็นเหมือนผ้าก๊อซใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่สำหรับพันยึดติดนะครับระหว่างแผ่นแปะกับบริเวณข้อเข่าของผู้ป่วยนะครับ
ใช่
นะครับวันนี้อาจารย์ต้องเป็นผู้ป่วยนะครับ <laughs> นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการวิจัยด้วยที่ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับอาจารย์จะเข้าใจดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องงานวิจัยข้อเข่านะครับ อันนี้ก็พันไปรอบๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
พอพันเสร็จก็เราก็ต้องยึดติดนะครับโอ้นี่เรียบร้อยแล้วนะครับการยึดติดตรงนี้ก็จะผูกหรือจะหาอะไรมาติดอะไรก็ได้ใช่ไหมครับตรงนี้เพื่อให้แน่นและเพื่อว่าประสิทธิผลก็คือว่าเอาแค่ว่าแผ่นแปะแนบกับข้อเข่าที่
ใช่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นานไหมครับใช้เวลานานไหมแต่ละครั้ง
ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ
สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นอาจารย์บอกเมื่อกี้ว่าห้าครั้งที่เราอยู่ในโครงการวิจัยตรงนี้
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สัมฤทธิ์ผลเลย
สัมฤทธิ์ผลมากค่ะ เพราะว่าเราจะทำติดต่อกันนะคะ
ครับ
แล้วก็อาการปวด อาการฝืดของคนไข้เนี่ยจะลดลง เราดูได้จากค่าคะแนน
อืมอืม
จากการ
เรามีค่าคะแนนตรงนี้อยู่เพราะเป็นงานวิจัย
ใช่เรามีค่าคะแนนก็เป็นงานวิจัยค่ะ
ครับ ครับโอ้ต้องบอกนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับใครที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าตรงนี้นะครับต้องบอกว่าผ่านงานวิจัยเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เชื่อมั่นได้อาจารย์ครับสิ่งที่เราน่าภาคภูมิใจและเราก็ดีใจ
ค่ะ ค่ะ
ในอนาคตทางกรมการแพทย์แผนไทยโดยกลุ่มงานที่อาจารย์โป่งดูอยู่เนี่ยเราได้เสนอเข้าสู่สิทธิประโยชน์ของสปสช.แล้วตรงนี้ถือขั้นอยู่ขั้นตอนกระบวนการไหนล่ะครับ
อ่า ค่ะตอนนี้เราได้นำเสนอข้อมูลเบื้องต้นให้กับทางคณะกรรมการของสปสชเนี่ยรับทราบตอนนี้ทางสปสชรับทราบแล้วนะคะแล้วก็
ครับ
กำลังที่จะดำเนินการให้เราเนี่ยเสนอข้อมูลเข้าไปในคณะกรรมการ
อืม
ระดับ ระดับ กระทรวงนะคะอีกอีกทีหนึ่งค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ทาง กองยานะคะได้เลขยี่สิบสี่หลักของแพทย์แผนไทยแล้วนะคะ
อ๋อเลขที่สามารถที่จะไปผลิตยา
อ่ะใช่ค่ะ
นะครับและก็ของเชื่อเชื่อมโยงกับทางอย.ตรงนี้ใช่ไหมครับอ่าแล้วเราสามารถจะผลิตได้เลยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ เขาเขาเขาผลิตได้เลยค่ะแล้วก็คนหน่วยบริการเนี่ยสามารถที่จะคีย์เข้าระบบได้
ครับ อ๋อ
แต่ประเด็นคือตอนนี้ยังเบิกไม่ได้ค่ะอาจารย์อ่า
อ่าตอนนี้ถือว่าเรายังอยู่ในขั้นตอนการนำเสนอแต่เป็นนิมิตหมายที่ดีท่านผู้ชม
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าเราเข้าเมื่อไหร่นะครับสปสชรับรองเมื่อไหร่สามสิบบาทรักษาทุกโรคก็ใช้ได้
ค่ะ ใช่
ฟรีเลย
ฟรี
สิทธิของของพนักของราชการก็ใช้ได้ต้องบอกว่าเป็นประโยชน์กับประชาชนอย่างยิ่งเลยนะครับอาจารย์ครับอยากจะฝากนิดนึงว่าอาจารย์อยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
โครงการนี้ที่เราทำมาและเราหวังผลอย่างไรในอนาคตสำหรับผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อมครับ
ค่ะก็อย่างอื่นเราก็ต้องขอขอบคุณคณะทำงานคณะทีมวิจัยและก็ที่ปรึกษาทุกๆท่านนะคะ
ครับ
รวมทั้งท่านอธิบดีท่านผู้อำนวยการของกองคุ้มครองเนี่ยค่ะที่ว่าให้การสนับสนุนแล้วก็ให้เกิดงานวิจัยดีๆตรงนี้ขึ้นมานะคะ
ครับ
แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้สามารถก้าวเข้าไปสู่สิทธิประโยชน์ใหม่ๆให้กับประชาชนด้วย
อืม ครับ
การแพทย์แผนไทยนะคะ
ครับที่ทราบมาอาจารย์บอกว่าจะมีนวัตกรรมอย่างนี้อีกที่เป็นสเปรย์มีอะไรในอนาคตอีกเราไม่หยุดนิ่งใช่ไหมครับตรงนี้
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ เราเราไม่หยุดนิ่งค่ะเราเรามีการ ทำงานร่วมกับทีมอาจารย์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะในการที่จะพัฒนาแผ่นพอกเข่านะคะเป็นเป็นแผ่นแปะ
อืม อ่า
แล้วก็อาจจะพัฒนาไปสู่เป็นสเปรย์หรือเป็นเจลหรือเป็นลูกกลิ้งต่อไปในอนาคตนะคะก็น่าจะเป็น
อืม
ความสะดวกแล้วก็ความสบายสำหรับคนไข้ที่จะไปใช้ต่อได้เองที่บ้าน
ครับอันนี้ก็คือว่าผลสัมฤทธิ์ของยาตัวนี้เราไม่หยุดนิ่งในการศึกษาเราดำเนินการต่อเพื่อประโยชน์และการใช้ของผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อมนะครับต้องบอกว่าคอยติดตามกันนะครับเข้าสปสช.เมื่อไหร่นะครับเราจะได้ใช้กันตามสิทธิ์แล้วนะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์ธนิดาเป็นอย่างสูงนะครับโอกาสหน้าขอเรียนเชิญมาให้ข้อมูลกับรายการ
ค่ะยินดีค่ะ
Seed Channel ได้อีกนะครับเกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ดีๆจากการพัฒนายาแผนไทยครับขอบคุณครับอาจารย์
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับเรากลับมาพบกับรายการซีได้ใหม่ในวันอังคารหน้าครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ